เราอยากสร้างบ้านที่ดีให้ลูกค้าของเราให้ครอบครัวของเขาอยู่อาศัย ก็เช่นเดียวกับสิ่งที่เราอยากให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลมีบ้านที่อยู่อาศัยได้ เราเป็น developer ที่พัฒนาโครงการในหัวเมืองภูมิภาคค่อนข้างมาก หัวเมืองที่ติดกับชายทะเลก็มีเยอะ จะระยอง จะชลบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ต สงขลา ที่เราไปทำมีมากมาย เพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นว่าทำยังไงที่การเติบโตของศุภาลัยไปควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมในทุกๆหัวเมืองที่เราไปด้วย
เริ่มจากเรื่องง่ายๆในไซต์งานก่อสร้างนะครับ นี่คือลูกปูนที่เราใช้ test คอนกรีตในงานก่อสร้างของเราทั้งหมด เราจะเอาตัวเนี้ยที่ร่วมกับ SCG ไปทำปะการังให้กับทางท้องทะเล ซึ่งหลายๆบริษัทก็สามารถทำได้
โครงการรักษ์ทะเลได้ดำเนินงานมาในระยะหนึ่งแล้ว ก็พบว่ามีผู้คนที่สนใจแล้วก็มีความปรารถนาที่จะมาช่วยกันดูแลท้องทะเลหลายท่านนะคะ หลังจากที่เราได้ทดลองนวัตกรรมปะการังไปวางลงจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเขตอ่าวไทยหรือว่าเขตอันดามัน ทั้งที่ทำไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย ชิ้นงานแล้วนะคะ ต่อไปก็คือว่าเราจะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูแลแนวปะการังด้วยการทำ Smart Station ก็จะมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง แล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อที่จะทำการเฝ้าระวังแนวปะการัง ไม่ว่าจะเป็นในปัญหาของการฟอกขาว หรือว่าเป็นปัญหาของโรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแนวปะการังค่ะ
หวังว่าโครงการนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้บ้านของสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลเนี่ยมันเติบโต การที่มีบริษัทเอกชนต่างๆ ที่มาสนับสนุนเนี่ยทำให้เราช่วยกันรักษาความสวยงามของท้องทะเลไทยไปได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ความรักอย่างเดียวไม่พอในท้องทะเลเรื่องราวของสิ่งแวดล้อม การทำจริง การที่ได้มีส่วนร่วม เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การอนุรักษ์เป็นผลสำเร็จ อยากจะขอเชิญชวนว่ามาทำความรักให้เป็นความสำเร็จกันเถอะค่ะ